อีกข้อหนึ่งนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยใช้วิธีการจัดธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ของตัวเองนะครับ เช่น นำธนบัตร หนึ่งพัน บาทไว้ในสุดนะครับ แล้วก็เรียงออกมาเรื่อยๆ จนถึงธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราค่อยๆทยอยใช้เงินจากธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาทไปก่อนนะครับ ไปจนถึงธนบัตรใบละพันบาทนะครับ พอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะค่อยๆไล่จาก ยี่สิบ ไปถึง หนึ่งพัน นะครับ พอไปถึง หนึ่งพัน เนี่ย บางครั้งเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยากแตกแบงค์พันนะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะมากในการออมเงิน เพราะหากเราไม่ได้ไม่ได้เรียงธนบัตรเนี่ยใส่แบบปนไปปนมาเนี่ยนะครับ บางครั้งเราจ่ายแบงค์ร้อย บางครั้งเราจ่ายแบงค์พันนะครับ มันก็จะทำให้เราหยิบใช้จ่ายเนี่ยแบบไม่ไม่ได้ไต่ตองนะครับ แต่ยุคสมัยนี้เนี่ยก็เป็นยุคสมัยของสังคมไร้เงินสดนะครับ การจัดธนบัตรนี้ก็อาจจะ บางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ธนบัตรนะครับ ก็อาจจะทำได้ยากกว่าเดิมนะครับ ก็ให้ลองปรับเปลี่ยนวิธีที่เข้ากับตัวเองดู เช่น ให้กำหนดไว้ว่าเราจะเหลือเงินคงบัญชีไว้ที่ หนึ่งพัน บาททุกเดือนนะครับ เพื่อให้สามารถนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปออมเพิ่มเติมในข้อที่ห้าได้ เช่น เหลือเงินในบัญชี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็ให้ลองบอกตัวเองว่าให้ใช้เพียงแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท หรือเหลือเงินในบัญชี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ในวันถัดไปเนี่ยก็จะมีเงินเดือนเข้ามาและให้ลองใช้จ่ายแค่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเหลือเงิน ห้าร้อย บาท ในวันนี้เนี่ยเพื่อไปทบกับเงินเดือนที่เข้าใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนเงินที่ออมเข้าไปอีกนะครับ